โอเคค่ะก็ขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหกปากสล็อตกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆค่ะค่ำคืนนี้ค่ะเรามากับสาวถ้ำทุน80 บาทมาเริ่มกันที่ bet 4พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยโอ้โหทุกคนปักให้ดอกนี้ มาสิยังไงกันคะเนี่ย bet 4ของเราจะรอดหรือเปล่านะโอ้โหมาดิโอ้โหสวยงามพระราม8โอ้โหเคลงสวยจ้า มาดิเขียวเหนียวซับต่อเขาให้โอ้โหบีวายหน้าม่วงจ้า พอได้นะคะโอ้โหคิว เคตกปะตอนนี้ลุ้นเคตกช่องแรกกับฟรีเกมอะไรจะมาลุ้นนะคะโอ้โหทุกคน โอ้โหหลอกล่อให้ดีใจแล้วก็จากไปโอ้โหหน้าเคมาเคมาดีนะถ้าม่วงงานะทุกคนยังไงยังไงยังไงกันคะเนี่ยโอ้โหหน้าเคมาอีกแล้วเคมาดีจัด ทุกคนค่ะยังไงคะโอ้โหทุกคนฟรีเกมเข้าสุดจะปังยังไม่ถึงนาทีเลยนะ เข้าแล้วเข้าเร็วอยู่นะคะรอบนี้ จัดไปน้องๆเฮ้ยสาวทำเพื่อนรักมาดิโอ้โหทุกคนเงียบกริบทุกคนคะมาลุ้นด้วยการแบบมาเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง subscribe นะคะอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์พูดมาทุกคนหน้าเคมาดีจริงๆนะเอ้ยเจตกมา10เข้าบ้านช่อง3ไม่มาโคตรเสียดายอ่ะมาดีอีก5หมุนนะจะยังไงกันคะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนๆค่ะ โอ้โหสายทุนน้อยอย่างเราก็หวังพึ่งฟรีเกมเนาะโอ้โหดอกนี้ YK โอ้โหเปียงเขาให้มับเขาให้สุดอะ มาดิทุกคน ซุปเปอร์เมกะ401 บาทอะเขาโคตรจะสุดนะจริงๆโอ้โหอีก3หมุนค่ะโอ้ยทุกคน ได้ทุนไปต่อแบบสวยๆนะจริงๆมา หมุนสุดท้ายแล้วโอ้โหดอกนี้ สุดจะปังอยู่นะจ๊ะ เฮ้ยรางวัลรวม465 บาทค่ะโอ้โหได้ทุนไปต่อนะคะก็เพิ่ม bet 8ไปเลยนะคะไม่รอนะคะ แบบจะเป็นคนที่เล่นแบบสาวทำจะขยับแบบ bet บ่อยมากพยายามปรับให้มันสูงๆไปเลยเพราะว่าเวลามันได้ปังจริงๆนะ โคตรปังอะสาวถ้ำแบบให้ดีจริงๆนะให้แบบแพงด้วยนะ มาที่สายทุนน้อยอย่างเรานะคะโอ้โห โอ้ยทุกคนค่ะ อยากได้แบบไหล combo จริงๆนะเฮ้ยคิวอะทุกคนมี YK อะเปล่าทุกคน K เข้าอีกโอ้โหสุดอะ รางวัลก้อนโต200อะ โอ้โหทุกคนถ้าใครเล่นได้แบบนี้ก็ถอนไปเลยนะคะเพิ่มเป็น bet 2นะคะโอ้โหน้ำม่วงมา ทุกคนมาดิเจ โอ้โหหน้าแดงเหมือนเพียงเลยเนาะมาดีเฮ้ยเคมาเหอะเจมาลุ้นเคอีกอะตอนเนี้ยเคเข้าให้โอ้โหเจไม่มา โอ้ยมาดิสวยงามอยู่ มาสิยังไงกันคะเนี่ยทุกคนช่วงนี้ใครเล่นสาวทำเป็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะอู้ย YK K เข้าดีจัดจ่ายแพงโอ้ยทุกคนแล้วแบบพอ K แตกปุ๊บได้รางวัลก้อนโตเลยนะ324 บาท สุดจะปังกับ K จริงๆมาดี สวยงามจริงๆโอ้โหหน้าเขียวมี Y ทุกคน Y อะไรโอ้โหมี Y อะไรนี้ตอบไม่เข้านะคะโอ้โหมาดีหน้าม่วง มาดิเฮ้ยทุกคนสวยงามมี Y อีกแล้วทุกคนจะ Y อะไร Y อะไรโอ้โหปังเขาให้ดอกนี้มาสิโอ้โหมี K ตั้งสองนะหน้าเขียวทุกคนคิดว่า K เข้าปะไม่มานะไม่เข้า มาดิ K โอ้โห K มาดีจริงมาดีจัดอ่ะ ทุกคนคะลองเพิ่ม bet เป็น bet 20นะคะแบบ bet ซูม bet พุ่งนะก็ถือว่า bet 20เป็น bet ที่ซูมแบบ ใช้ได้เลยนะ แต่เวลาหมดมันก็จะหมดเร็วนะอยากรักก็ต้องเสี่ยงทุกคนอยากให้มันเป็นเพียงแค่ความฝันละวันนี้เราต้องปังแล้วเราจะเสี่ยงในความปังกับ K หน้า J โอ้โหสุดอะมาสิมาดิโอ้โหมาอีกแล้วทุกคนมี Y Y อะไร Y ตอนนี้แบบ ลุ้น PK ดีกว่ามาดิโอ้โหแต่ Y เข้าก่อนนะ มาสิ E จะตกให้ปะล่ะถ้าตกให้ใน bet 20อะทุกคนคิดว่ามันปังไหมมันปังไหมมี Y Y J โอ้โห Y มาดีอะทุกคน A ตกเปล่าช่อง3 A มาเปล่า A โอ้โห A ไม่มานะคะรางวัลก้อนโต554 บาทแล้ว PK ก็ไม่เข้าโอ้โห A ดอกนี้ถือว่าจุก60อะ มาสุดจริงกับมาอีกแล้วทุกคน Y ไปอยู่ไกลเกินอะโอ้โหทุกคนมาดิยังไงยังไงกันคะเนี่ยเฮ้ยทุกคนมาสิโอ้ยทุกคนมันไม่ค่อยไหลแล้วโอ้ยเจมาดิ โอ้โหวันนี้คิดไม่ผิดเลยนะที่เล่นสาวถ้ำอ่ะก็ถือว่าสุดอยู่นะเอ้ยทุกคนมี Y อีกแล้ว Y โอ้โห มี Y แล้วแบบแตกพุ่มจริงๆนะ สุดจัดจริงอ่ะสวยเกินมันเนี่ยมาดิยังไงกันคะเนี่ยหน้าเขียวเหนียวซับ มาดิมาดิหน้าเขียว มี Y แล้วทุกคนแตกเปรี้ยงโอ้โหแตกเป็นกระดานอ่ะ แตกแบบกระจายดีนะวันเนี้ย แล้วถือว่าตัวแพงเข้าแบบ ปังอ่ะ โอ้โห ทุกคนนะหน้าทองโอ้โหหลงรักเลยหลงไหลเลยโอ้โห สะกดมนต์โดนต้องมนต์เนาะ มาสิยังไงโอ้โห10เข้าให้บับมาสิยังไงคะเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยไหลคอมโบแล้วนะโอ้โห มาดิ เอ้ยมาดิมีวายทุกคนมีวายดอกนี้ไม่เปี้ยงนะก็ไม่มาอ่ะเปี้ยงมา ทุกคนปังปะล่ะทุกคน A เข้าไหม A เข้านะโคตรสุดอ่ะ โอ้โห มาดิยังไงคะเนี่ยกับเคอีกละ สุดจัดจริงนะมาสิโอ้โหทุกคน อย่ารูดกลับไปคืนก็พอนะขอเลยถ้ารูดกลับไปคืนมันหมดเร็วว่ามันเป็น bet ที่สูงไง มันมาเวลามันจ่ายมันจ่ายดีแต่เวลามันกลับมันก็กลับไปเร็วเหมือนกันนะเพราะว่าแบบเนาะไม่เข้าใจอ่ะทุกคน มาดีความปังความปังในครั้งนี้ความปังจะยังไงทุกคนเคบับเขาให้ มาดิเฮ้ยทุกคนมันเหมือนจะรูดกลับไปคืนอ่ะมันเริ่มแล้วนะ ทุกคนหรือว่า bet 20มันจะไม่ปังสำหรับเราหรือยังไงเนี่ย มาดี เฮ้ยยังไงกันคะเนี่ยเฮ้ยมาดิคิว ทุกคนแล้วมันเริ่มจ่ายให้น้อยแล้วเป็นเพราะ bet เราสูงเกินไปหรือเปล่าหรือยังไง หรือยังไงเราจะไปแผนไหนดีทุกคน มันรูดกลับไปเยอะเลยนะ โอ้โหอะไรกันคะเนี่ยเฮ้ย เครียดละโอ้โหทุกคนยังไงมีวายทุกคนมีวายโอ้โหเอียงใหม่มาดีนะฟ้าโอ้โหมีวายแล้วทุกคนมีวายอะไรจะตกโอ้โหดอกนี้มาดิโอ้โหทุกคนฟรีเกมเข้าโอ้โหมาดิ แล้วเข้าหลายตัวด้วยอะทุกคนมีแบบมีสิทธิ์ลุ้นเยอะเลยนะเพราะว่าเรามาใน bet ที่20แล้วตอนนี้ไหล combo เรื่อยๆทุกคนคิดดูดิความปังอะ ทุกคน12หมุนนะ กับ bet 20นะคิดว่ามันจะดีปะล่ะคิดว่ามันจะปังปะแต่มันก็ต้องปังมากๆอ่ะโอ้โหขอเหอะมาดิ จะสุดปะเฮ้ยหน้าเขียวหน้าเขียวเรียบร้อยจ้า โอ้ยจะยังไงคะเนี่ยมาดีโอ้โหเคก็ดีจริงๆอ่ะเข้าตั้งแต่แรกยันตอนเนี้ยเคก็ตกดีอ่ะโอ้โหตกก็สม่ำเสมอจริงๆมาดิยังไงกันคะเนี่ยเฮ้ยอีก7หมุนอีก7หมุนอย่างเงียบกริบดีสาวถ้ำเพื่อรักขอเหอะมาดิขอเถอะความปังโอ้โหอยู่ใน bet 20แล้วอ่ะ นานๆทีนะฟรีเกมจะตกใน bet ที่มันแพงอ่ะ เฮ้ยหน้าเคมาอีกละ ยังไง ทุกคน โอ้โห มา สักนิดสักหน่อยมะโอ้โหทุกคนไม่เข้านะ มาดิโอ้โห รางวัลรวม430 บาทปัดโถสาวทำเพื่อนรักมาเพิ่ม bet เป็น bet 40เลยนะพร้อมลุยเลยนะเพราะ bet 20ไม่ปังนะทุกคน ข้าม step level ไปเลยมาดิยังไงยังไงสาวทำเพื่อนรักดอกนี้เปี้ยงเขาให้484 บาทปังปะล่ะโอ้โหโคตรสุดอะดอกเดียวทุกคนโอ้โห งั้นขอจอดในการเล่นเกมเพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่าปรับ bet 40ปุ๊บปังเลยค่ะได้มา 2,000 ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากนะคะผิดพลาดกัน